โรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับเทศบาลนครแม่สอดทำการหยอดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกสิบชุมชนที่เหลือค่ะ
นายไตรศักดิ์บุญยเสรณีประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดพร้อมนายทวีวงศ์อมาตยกุลสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนในการปฏิบัติหน้าที่ให้การหยอดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอครั้งที่หนึ่งอีกสิบชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดที่เหลือ โดยทางว่าที่พันตรีดรไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุลผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมรักษาราชการแทนรองปลัดเทศบาลจัดอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนไม่ว่าจะเป็นชุมชนแม่สอดวิลล่าชุมชนปู่แดงชุมชนมณีไพรสนชุมชนจอกจอสามัคคีชุมชนวัดหลวงชุมชนอิสลามชุมชนบัวคูณชุมชนบ้านทุ่งชุมชนร่วมใจและชุมชนชุมพลพัฒนาทำการหยอดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอครั้งที่หนึ่งให้กับเด็กชาวไทยและเด็กต่างชาติณที่ทำการแต่ละชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดและที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดโดยได้หยอดวัคซีนโรคโปลิโอครั้งที่หนึ่งส่วนการหยอดวัคซีนโรคโปลิโอเป็นครั้งที่สองทางคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดจะร่วมกับคลินิกครอบครัวโรงพยาบาลแม่สอดออกรณรงค์หยอดวัคซีนโรคโปลิโอในเด็กไทยอายุแรกเกิดถึงห้าปีต่างชาติแรกเกิดถึงสิบห้าปีในเขตเทศบาลนครแม่สอดครั้งที่สองในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ณที่ทำการแต่ละชุมชน